ใส่นิ้วเจ้าน่ะเรียบร้อยแล้วฮะ โอ
น้องจุไผนี่เอาอันนี้เนาะจุเนาะมันก็ลุกวาบวาบแล้วนี่พี่น้องจะพ่อหวดเข่าจังใหม่
้ อ่า อ่านั่น
แต่ละเทื่อ
อืม
เออ
ก็ลุกลามสิปวดเข่าแล้วติ
เออมัน
อืม
มันใหม่เลยคักขนาดได้ใหม่เราสีสีประยุกต์แบบนี้สีอันประตูเข้านี่สีเอาวงเอาหมองนี้
อ่า อืม
เปิดแอร์เข้าไปแล้วเป็นเครื่องครัวเราแล้วก็สีมีประตูออกพุ่นอีกนึง
อืม เลย
เพื่อเราอนาคตอยากเฮ็ดห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่พุ่นเนาะ
ไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่นเลย
บ่เงียบบ่เหงาบ่หรือว่าจั่งใด
บ่เงียบบ่เหงาแล้วมีเอฟ
อ่า
ซี หลาย
มี เอฟ ซีหลาย
ทักมาหา
โอ้
โดย
น้องใส่บ่
ใช่
น้องบ่รังเกียจอ้ายบ่
บ่
อ้ายขี้เต่ามิ้นเด้
ขี้เถ้าแม่นก็ใช่ เฮาก็แม่นกว่าอ้าย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมาฝนโปรยปลายเฮากะหยุดลงเม็ดพี่น้องเอ้ยเนาะเครื่องของกระบะรถเปียกเบิดเลยอ่าเอาพี่น้องตัดภาพตัดคลิปขึ้นมาอยู่ที่บ้านเฮือนซานลานแป้นของน้องซ้อนอ่าน้องซ้อนเนาะแต่ว่าคำบ่แม่นนะพี่น้องเอ้ยคำนี่คืออ้ายเราคือผัวน้องอ่อนเนาะให้น้องเพิ่นชื่อซ้อนซื่อๆที่ผ่านมาเข้าใจผิดกันมาตลอดว่าบ่าวอ่าผัวน้องออนน่ะชื่อบ่าวซ้อนคำแต่บ่แม่นเราชื่อซ้อนซื่อๆชื่ออ่าชื่ออาคำเนาะชื่อบ่าวคำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องซ้อนก็คือน้องชายเราณปัจจุบันนี้ที่ว่าเรากำลังจะอ่ามีการช่วยเหลือเนาะทางลุงจันทร์ว่าซั่นเนาะอ่าเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ตอนนี้ทางลุงจันทร์ว่ามีงบประมาณจะต่อเติมเฮือนซานลาวนี่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางลุงจันทร์ว่าเปิดสมทบเนาะอ่าช่วยเหลือต่อเติมเฮือนซานลานแป้นอ่าหรือว่าเฮือนครัวเนาะอ่าขีตะไคร้อะไรพี่น้องเฮือนครัวของน้องเพิ่นนี่แหละเนาะทางแม่ใจดีหรือว่าครอบครัวใจบุญเนาะให้ทางลุงจันทร์มาเป็นสะพานบุญให้เพื่ออยากเปิดสมทบอ่าสร้างเฮือนครัวใหม่ให้กับน้องสอนเพิ่นเนาะเอาจังได๋ก็ขอให้พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ท่านใดพี่น้องเอ้ยเนาะอยากร่วมสมทบเนาะหรือว่าหาสร้างเฮือนสร้างซานให้กับน้องสอนเพิ่นได้มีบ่อนอยู่บ่อนเซาบ่อนซนให้ดีกว่าเดิมเนาะหรือว่าตอกแข้งตอกขาให้เราซ่อมแซมบ้านซานเฮือนเราให้มันดีกว่าเก่าเนาะก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องนะครับพี่ให้พี่น้องได้บุญได้กุศลนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เสาเพิ่นก็ค้ำเอานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพวกก็กินคือเก่าเนาะอื ม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นพี่น้องทางบุญสาละวัน ขอกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ปาบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เอาหลังจากมาแต่บ้านน้องนางน้อยเนาะก็เข้ามาหาทาง น้องสอนเนาะก็พอดีกะบุญมีทางเสื้อผ้าเอาบุญเองนั่นแหละเนาะ อ่าที่ว่าบุญ อ่าใส่แล้วหั้นนะเนาะก็มันคับบ่หรือว่ามันหลวมก็มาสิให้ทางน้องสอนเพิ่นใส่ ลองเบิ่งเนาะน้องเพิ่นสิเอาหรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็เป็น น้ำจิตน้ำใจของบ่าวบุญเองนี่แหละเนาะพี่แบ่งให้น้องเพิ่นใส่นำกันเพราะว่าเสื้อผ้าบุญก็ อ่ามีหลายอยู่เนาะก็มีแบ่งมาให้น้องเพิ่นใส่นำเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่มี พี่น้องเอ้ยเนาะว่าให้น้องเพิ่นใส่ไปไร่ใส่ไปสวนบ่ก็แล้วแต่น้องเพิ่นเนาะ อ่าแล้วก็ แจ้งพี่แจ้งน้องนำกันเนาะทางลุงจันทร์เพิ่นก็มี งบ อ่าเปิดสมทบเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะเรื่องต่อเติมนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนซานน้องเพิ่นนี่ ถ้าว่าเฮ็ดนี่ก็ต้อง อ่าเสาฟืนเอ้ยเสาเฮือนเสาซานนี่เนาะ ต้องเปลี่ยนใหม่เบิดพี่น้องเอ้ยหรือว่าผา อ่านี่ ผุพังไปเบิดแหละเนาะ เพราะว่าด้วยความ อ่าโดนนานหลายปีเนาะเฮ็ดให้ ผากระจาดเรานี่ เก่าเนาะหรือว่าผุพังด้วยปลวกเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ปลวกกินเบิดแหละ อ่า ตอนนี้น้องซ้อมมันกำลังเนาะ อ่าอยู่กับลุงจันทร์เนาะสัมภาษณ์ อ่าน้องเพิ่นน้องเพิ่นกำลังมาแต่ไร่แต่สวนว่าซั่นเนาะ ถือว่าน้องเพิ่นนี่ก็เป็นคนขยันอีกคนหนึ่งเนาะเป็น วัยรุ่นเนาะที่ดุมั่นขยันเพียร ช่วยเหลือทางด้าน ครอบครัวหรือว่าเลี้ยงพ่อคนเดียวพี่น้องเอ้ย อ่าส่วนอ้ายชายเพิ่นก็ไปบำบัดเนาะอยู่ศูนย์บำบัด อยู่หลักสามสิบห้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ได้ประมาณสองปี ก็จะได้ออกมาแล้วเนาะ อ่า ก็เหลือแต่ทางน้องเพิ่นนี่แหละเนาะที่ช่วยเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยในด้านครอบครัวเนาะ บ่ว่าแต่เรื่องไปไร่ไปสวนพี่น้องเอ้ยมีแต่น้องเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะก็อยู่นี่เบิดเนาะ อ่า เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็ติดตามชมนำกันสำหรับเคสของน้องสอนเพิ่นสิมีทาง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าน้องเพิ่นสิมีบุญวาสนาส่ำใดเนาะที่ได้ เฮือน เฮือนไผ่เนาะหรือว่าเฮือนครัวหลังใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวติดตามรับชมกันถ้าว่าคาดว่าเนาะสร้าง เฮือนเพิ่นเฮือนสร้างเฮือนเตาไฟใหม่นี่ ก็ประมาณหกเสาเนาะเฮือนนี่ หกเสา อ่ามาเฮ็ดหม้องนี่ เป็นโถโล่งเลยเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ย งบประมาณนี่ก็ช่วง หมื่นห้าพัน ทางลุงจันทร์น่าจะบ่พอเนาะซื้อเสานี่ก็หกเสานี่ก็เสาละ อ่า ไล่เสาละพันพี่น้องเนาะก็หกพันแหละเนาะ อ่าเพราะว่าเสาหนึ่งห้าแสนห้าพี่น้องเอ้ย อ่า เพื่อสิมี ผาอีกเนาะไม้แป้นปู เนาะ อ๋อก็ยังบ่พอบ่พอพี่น้องเอ้ย อ่า ก็เดี๋ยวคำนวณเบิ่งนำกันว่าสิประมาณเท่าใดเนาะแต่ตอนนี้มีแต่ หมื่นห้าพัน ว่าซั่นเนาะทางลุงจันทร์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ่อ เอาเดี๋ยวติดตามรับชมอีกจักหน่อยเนาะถ้าลุงจันทร์ถามเพิ่มเติมนำลุงจันทร์อีกว่าลุงจันทร์มีเท่าใดแน่ หมื่นห้าพัน แท้บ่หรือว่าจั่งใดหรือว่ามีเข้ามาเพิ่มแล้วหรือว่าจั่งใดก็ ตอบสอบถามนำลุงจันทร์อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้เนาะ อาวุธกับเบิ่งเสื้อผ้าเนาะ อ่า ด้ามสี่ห้าชุดนี่แหละเนาะมาให้ทางน้องเพิ่น ว่าน้องเพิ่นสิใส่ได้หรือบ่เนาะแต่ว่าก็โตใหญ่อยู่ได้พี่น้องเสื้อบุญก็ได้เนาะ อ่าไป ไปเบิ่งก่อน โอ้ ฝนฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอพี่น้องเอ้ยเนาะเขียวหุ่มสุ่มเย็น อ่ามะกล้วยแล้วก็เริ่มออกแม่แพร่ลูกออกมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าคนโอ้ แต่ว่าคนยังไม่ได้แพร่ลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ยังยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มอยู่เอ
เออ้
ยโดยโดย
เอาสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีทางลุงจันทร์เนาะ
โอ้ เฮ้ยปล่อยได้น้องเอ้ย
โอ้ พอได้ สิโชว์ความแข็งแกร่งได้เนาะ อ่า
ป่าพื้นไปอ่อยไผ่
ใส่นิ้วเจ้าน่ะเรียบร้อยแล้วฮะ โอ
น้องจุไผ่นี่เอานี่เนาะจุเนาะมันก็ลุกวาบวาบแล้วนี่พี่น้องจะพ่อหวดเข่าจังใหม่
้ อ่า อ่างั้น
แต่ละเทื่อ
อืม
เออ
ก็ลุกลามสิหดเข่าแล้วติ
เออมัน
อืม
มันใหม่ไปคักขนาดได้ใหม่นี่
อ่า
ใหม่งิ้วป่านี่พี่น้อง
ไม่อยู่ป่าบ่นี่
ว่าไปชื่อนี่คือซีเมนต์
บ่
เนาะ
ไม่ยังน้องน้องชาย
บ่รู้
บ่ฮู้บ่
ไม่เบาๆนี่เขาซีเมนต์แบบไม่งิ้วนะไม่งิ้วป่านะ
เฮาบ่ฮู้อีกแล้ว เนาะ เฮาบ่ฮู้พี่จะแซ่ซองแล้วนี่เนาะ อ่าเอาซะสบายดีป้าลุงเพิ่นแน่
สวัสดีป่าลุง
อ่าเอาขออนุญาตหนีบไมค์หน่อยเด้อ
โดย
อ่า ใช้คือว่าเห็นลงสตอรี่อยู่ไปทางไปให้เด้อว่าซั่นแม่นบ่
โดย
อ่าหันบ่ทางไปให้เจ้าหอมเป็นฮูเป็นฮูเข้าเนาะ
โดย
อ๋อโอ้มันซุมข่อยว่าสิไปเนาะ
โดย
ไอ้ลูกค้าบ่เป็นของง่ายแล้วซะพี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเนาะอยากเห็นการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยากรู้ว่าให้เรากว้างขวางส่ำใด
โดย
เนาะแต่ว่าบ่สิ
อืม
เราเว้ามานี่ไกลเราว่าพี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วก็รถใหญ่ไปบ่ฮอด
โดย
เนาะถ้าสิไปรถจักรนี่ก็รุ่นระดับแบบว่า สี่สิบห้าสิบพันเราว่าน้ำมันน่ะ
อืม
เนาะ ก็
อืม
ยากแน่ขึ้นภูลงภูเราว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
ส่งเสื้อนี่เปื้อนเบิดได้เราว่ะ
อ่า แม่นบ่น้อง
เนาะ
โดย
ถ้าว่าคิดสิไปให้ข่อยนี่บ่ต้องใส่เสื้องามก็ได้เนาะ
โดย
ให้ใส่แบบใดไปน่ะแบบเจ้านี่บ่
ธรรมดานี่
ธรรมดาใส่ส่งขาสั้น
โดย
อืมบ่ใส่เกิบก็ได้บ่
ใช่แหละ <laughs>
<laughs> โอ้ย กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว
กินแล้ว
อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเนาะหันหน้ามาทางทางลุงจันทร์อีกหน้อยหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
คือว่าทางลุงจันทร์มีข่าว แว่วๆอยู่ว่าซั่นเนาะ
โดย
มีทางลุงจันทร์มีงบประมาณเนาะจะสร้างเรือนครัวให้กับน้องสอนเพิ่นบ่
โดยแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ทาง
อืม
บ่าวจันเนาะก็ได้รับสะพานบุญจากแม่ใจดีเนาะ
โดย
แม่ แอนนาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้
อืม
อ่าส่งปัจจัยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะอยากเห็นน้องเพิ่นมีเรือนครัวที่ งามกว่านี้แน่ว่าซั่นซะ
โดยโดย
เนาะแต่ว่าแม่เพิ่นก็ มีงบให้บ่าวจันเพียงแค่ หนึ่งหมื่นกับห้าพันบาทเนาะ
อื ม
อ่าแต่ว่าจันเคยเฮ็ดให้ทางน้องปลานี่สิประมาณ สามหมื่นพู้นแหละ
สามหมื่นเนาะ
แม่นสิเฮ็ดเกาะลงไปแล้วก็เฮ็ดก่อเอาอัดไม้เชล่าใส่นะ
เสานี่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เบิดนะนี่เนาะ
แม่นต้องเอาเป็นเสาดินสามต้น เฮ็ดแบบกระเทิบลงคือเฮือนน้องปลานะ
อ่า
เอาแบบนั้นเอา
อ่า
เนาะ เพราะว่าคำสิเฮ็ดสองชั้นแบบนี้นี่มันต้องได้ เสาไม้ เนาะเสาไม้แล้วก็สิ มีแนวปูแนวหยังอีกโอ้เบิดหลายคือกันแม่นนั่นก็ได้
แผ่นปูอีกเนาะ
อ่า ก็จัก เอฟ ซี เพิ่นสิมักนำหรือบ่และว่าสิเฮ็ดกระเทิบปุ๊บลงไปแล้วก็
จักเสาก็
เฮ็ดคือเรือนของน้องปลาหั้นนะ
อ่า
เป็นห้อง จูเพิ่นจูพาอยู่ลุ่ม
เออคือคล้ายๆน้องปลาเลยเนาะปึ๊บลงหัน
แม่นแบบแบบแบบเดียวกันเลยนะว่าจัน
ต่อไปสามเสาออกมานี้
แม่น มันแบบนี้พี่น้องเนาะมามาเบิ่งตัวจริงเนาะ
อ่า ไปไป ไปน้องสอดไป
เรือนเรานี่มันต่ำ
เจ้า
สิบ่สิบ่เอาเข้าประตูจังพี่นี่เนาะสิสิประยุกต์แบบนี้
อ่า
สิเอาประตูเข้านี่สิเอาเอาหม้องนี้
อืม
เปิดแอร์เข้าไปแล้วเป็นเรือนครัวเรา แล้วก็สิมีประตูออกพุ่นอีกอันนึง
อืม เลย
เพื่อเราอนาคตอยากเฮ็ดห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่พุ่นเนาะ
ไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่นเลย
เออแม่นละ
เปิดแอร์ออกไปนะ
อืม
สิเกาะลงมาแบบนี้อันนี้ก็คิดได้
ประมาณสองเมตรห้าหรือว่าสามเมตรเนาะ
แม่น
ยาวออกไป
ก็ประมาณสามเมตรนี่แหละสามเฮือนเรานี่แหละ
โดย เออ
สามซัวเฮือนเรานี่แหละ
อืม
ปึ๊บนี้หนึ่งต้นสองต้นสามต้นแล้วก็มุงใช้เพนซล่าอัดฝาซล่าใส่
อืม
คือเก่านะคือเฮือนน้องปลานะเนาะ
โดยโดย
เทพื้นให้เพิ่นเนาะ
อืม
ก็ มันก็สิปลอดภัยแน่เพราะว่า
โดย
นี่ เราว่าเราจุมื้อนั้นไฟไหม้กระพากเราครึ่งปึ้งอยู่
เกือบ เกือบล่ามใส่ฟืนอีกบ่
แม่น นี่
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย
อันตรายนี่นะ
อ่า
เนาะ
เรียบร้อยเบิดแล้วนะมานี่
ตู้ไฟอยู่เทิงเฮือนมันสิแบบนี้แหละ
อ่า
เราต้องเอาเป็นเฮือนดินเนาะ
เออ
ว่าสิว่าสิแบบนั้นว่าพี่น้องเนาะคำว่างบเพียงพอแต่ว่างบตอนนี้มีอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อืม
เนาะ
ถือว่าได้ครึ่งหนึงแล้วเนาะ
เนาะหาก็ได้ครึ่งหนึงนะพี่น้อง
เออ
ตามอาจารย์เคยเฮ็ดนี่เบิดอยู่สามหมื่น เนาะ
สามหมื่น
อ่าสิประมาณนั้น สามหมื่นสามหมื่นน้อยๆนี่แหละ
เป็นเฮือนปูนเนาะมุงหลังคา
เอ่อ
อ่า
สิได้อยู่คำว่าสามหมื่นนะ
อืมเอาพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันเนาะถ้าว่าท่านใด เอฟ ซี ท่านใดเนาะป้าลุง อยากจะร่วม เนาะช่วยเหลือหรือว่าทำบุญให้กับ ครอบครัวน้องสอนเพิ่นมีอยู่มีกินดีกว่านี้เนาะก็สามารถร่วมสมทบกับลุงจันทร์ได้เด้อพี่น้องได้เนาะทางสองทางใดก็ได้มาช่วยทางน้องเพิ่นอยากได้อยู่บ่
อยากได้
ฮะ
มักอยู่บ่คืออ้ายเว้าคือเข้าท่าอยู่บ่
มากอยู่
เนาะมันเป็นอยู่ลุ่มเนาะบ่ต้อง
อืม
โดย
บ่ต้องอยู่เทิง
โดย
อ่า
แต่ว่าขนาดนี่ก็สิซ้ำเก่าเจ้านี่แหละแต่ว่ามันต่างแต่ว่าเฮ็ดลงไปซี่ซื่อ
อืม
โดย
เนาะ
อ่า
เอ่อแต่ว่าตัวนั้นมันสิได้ปิดได้บัดนี้เนาะ
ปิดเทิง
ช่องตัวนี้แล้วนี่คือบ่ได้ให้เที่ยวเลย ก็เฮากระเทิบลง
มีแต่เขาอยู่ตารางเอา เขาอยู่ตารางเอาปิดตัวนี้เนาะ
แม่นมีแต่ลงแต่พุ่นเนาะ
อืมอันนี้ก็โอ้พี่น้องเลยเนาะดอกไปแหละ อันนี้ค้ำอีกตัวนี้ก็เนาะ
มันปวกกินคือนั่นช่ำประจักเนาะ คือเฮือนน้องนางน้อยเพิ่นช่ำประจัก
น้องน้อยคูบขวบลง เช่นเดียวกันแหล้ว
อ่า เอาค่อยเป็นค่อยไปเอาเฮือนครัวก่อนเนาะ
อืม โดย
ก็เติมไปล้างเด้อ
นั่นละ อืม
โครงห่างเฮือนเรานี่แน่นแล้ว
อืม
ขาดแต่สังกะสีกับพวกนี่แหละแผ่นพานี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ต่อเติมเอา
ไปเฮ็ดไปทะเลกันหน่อยไปเนาะ <laughs> โอ้ยเป็นไงสนองสอนเนาะ
ได้เลย
อ่าหรือได้ใช้โทรศัพท์ เป็นไงความชีวิตโดยโดย
เอาคุยกับน้องเพิ่นเด้อ
โดย
หาชีวิตชีวาเริ่ม บ่เงียบบ่เหงาบ่หรือว่าจั่งใด
บ่เงียบบ่เหงาแล้วมี เอฟซี
อ่า
หลาย
มี เอฟ ซี หลาย
ทักมาหา
โอ้ อ่าส่วนหลาย เอฟ ซี ทางใด
เอฟ ซี ทาง ไทย ทางไทย
อืม เพิ่นทักมาให้กำลังใจ
โดย
อืม ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
อืมเป็นจั่งใดเนาะ อ่าบ่เงียบบ่เหงาแล้วมีคนเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
โดย
อืม เอาสาวพี่น้องดีใจนำหลายๆจักคนล่ะเพื่อนเป็นหมู่ในเฟซ
ประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบคนแหละโอ้ภายในอาทิตย์เดียวได้นี่เนาะ
โดย โดย
เอาเอาพี่น้องโซล่าก็เป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทย
โดย
เนาะ อ่า เอาจะได้ก็ ขอเป็นขอไปว่าจะเรื่องทางเป็น Facebook หรือว่าเล่นโลกโซเชียลเนาะ
โดย
ก็ให้เล่นมีสติเนาะ
โดย
ใส่โซเชียลให้เป็นประโยชน์บ่แม่นให้เสียประโยชน์ได้เด้อ
โดย โดย
อ่าหรือว่าให้มีสติในการเล่นเนาะ อืม อ้าวพี่น้องเอ้ยโอ้ยเดี๋ยว อะไรจักหน่อยเนาะมีนี่มีของฝากมาให้ของฝากโซโต
โดย โดย
บัวน้องสอนเพิ่นสิ กล้าใส่บ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าสิกล้าใส่อยู่บ่ อ่า เอาซะเนาะบ่าวค่อยล่ะขออนุญาตฝากอ่า จับกล้องให้แหน่น้อยหนึงเนาะ อืม ของฝากจากโซโต พี่น้องเอ้ย อ่า เบิ่ง เป็นเสื้อผ้า
โดย
เสื้อผ้าบ่าวบุญเองนะ
โดย
น้องใส่อยู่บ่
ใช้
น้องบ่รังเกียจอ้ายบ่
บ่
อ้ายขี้เต้ามิ้นเด้
ขี้เต้าแม่นก็ใช้ เฮาก็แม่นกว่าอ้าย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมิ้นกว่าอ้ายบ่เจ้าน่ะ
เออ
อ้ายว่าอ้ายมิ้นอะไร
<laughs>
<laughs> โอ้ยเว้าหยอกพี่น้องเอ้ยเว้านัวหัวม่วนเนาะ อ่านี่แหละ แต่ว่าเมียอ้ายก็ซักให้แล้วเนาะ
โดย
นี่ พอดีอยู่บ่
พอดี
เลือกมาให้พอดีอยู่นี่
พอดี
เนาะไว้ใส่ บ่ใส่ไปเล่นก็ใส่ไปให้ไปสวนก็ได้เด้อ
โดย
อ่า นี่เสื้อแขนยาว พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ไว้ใส่เนาะแล้วก็แจ็คเก็ต นี่ มักบ่แบบนี้
มัก
ฮะ
มัก
อ๋อ ถอดเบิ่งตัวนี้ถอดนะบ้าเบิ่งเบิ่ง อ่าถอดแต่ตรงนอกก็ได้ตัวในบ่ต้องถอดก็ยาก อ่า <laughs> อ้ายมิ้นได้เอาแต่น้องอ้ายน้องแฮงมิ้นกว่าอ้ายอีกแล้วว่ะ อืม มิ้นบ่ได้แล้วเฮ้ยเนาะผู้สาวบ่มักแล้วไอ้มิ้น เออจะได้บ่มีชื่อเนาะ เออ เอาลองเบิ่ง ลองซบลงเบิ่งหา ฮึบ อืม อาโธ่ เท่ระเบิดเลยบาดนี้เนาะ
โดย
อ่า จั่งซี้เขาจังว่า เสื้อเท่ <laughs> เออพอดีเลยเนาะ
โดย
บ่ได้ขับไล่บ่พอดีบ่
ดี
เออว่ะเนาะ อืมนี่ เสื้อแขนสั้นตัวนี้เนาะ อ่าถ้าเจ้าบ่กล้าใส่ก็ตัวนี้เป็นเป็นทรงผู้เฒ่าแหน่จักหน่อยเนาะ อ่ากล้าใส่
โอ้เราใส่เท่เด้อ
ฮะ
ทรงเราใส่เท่เด้อ
ใส่เท่แล้วเราตัวใหญ่เนาะ
โดย
อืมลองเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ บ่ใส่ไปเล่นบ่ใส่ไปหาเล่นก็ใส่ไปไร่ไปสวนก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ แล้วก็เสียอย่างเดียวแหละตัวนี้เนาะ ส่งขาดมาให้
โดย
<laughs> เฮ้ยโอ้ยใส่ได้หรือบ่เอวเท่าไหร่นี่ สามสิบเอ็ดเนาะ
โดย
น้องใส่ส่งเบอร์หยัง บ่จันให้ใส่เบอร์ไหนยี่สิบเก้าบ่สามสิบบ่
สาวเก้าสามสิบ
โอ้จักหลวมนะ อืม เอาลองเบิ่งถ้ามันรวมก็หาเสือกฟางหัดเอาเด้อ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือว่าเป็นคลิปแรกของเที่ยวนี้เนาะมาหาน้องสอนเพิ่นพี่น้องหลายผู้หลายคนก็ จมหาแต่น้องสอนว่าซั่นโอ้ยเนาะ มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อน้องสอนแล้วก็จักหน่อยกับน้องแซ่พี่น้องน้องแซ่นี่ ฟังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าฝน อ่าบ่หยุดบ่หย่อนก็สิ เดินทางไปอื่นก็มีเครื่องน้อง Honda พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ มีเครื่องน้อง Honda กระสอบหนึ่งแต่ว่าอยากเปียกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะซึมๆแล้วฝนตกลิ้นจัก เป็นจั่งใดตามความรู้สึกเนาะ ทางบ่าวจันเพิ่นมาแจ้งเรื่องสิเฮ็ด ต่อเรือนครัวให้เจ้านี่ ดีใจอยู่บ่
สนใจ
หึ
สนใจอยู่
สนใจ <laughs> บ่ดีใจเนาะสนใจเนาะ
โดยดีใจ
<laughs> ดีใจ โอ้ยเนาะ แต่ว่าก็คือนี่แหละเนาะมันยังบ่เพียงพอ
โดย
เนาะ
โดย
บ่แม่นว่าทางบ่าวจันเพิ่นมาแจ้งปุ๊บก็แม่นสิได้ปั๊บบ่แม่นเด้อ
โดย
อันนี้ก็เราก็ติดตามลุ้นเบิ่งนำกันว่าทาง อ่าป้าลุงเนาะผู้ใจบุญใจกุศลอยากจะช่วย
โดย
เจ้า
โดย
เพิ่นสิช่วยได้ส่ำใดเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่า บุญวาสนาจะมีเนาะคือว่า ก็สิได้เรือนครัวงามเนาะ
โดยโดย
บ่ต้องไปดังไฟอยู่เทิงก็ย้านไฟไหม้เนาะ
โดย
อืม บัดน้องเข้าห้องน้ำห้องในเข้าอยู่ไสซะ
เอาอยู่ป่า
อยู่ป่าทางใดพุ ไปพี่
โดย
อ๋อ โตนเรือนจุดแล้วก็แล่นแล้วเนาะ อืม เป็นใดเรื่องอ่าเรื่องไร่เรื่องสวนฮอดขั้นตอนใดล่ะ
แล้วแล้วปลูกกล้วยยังแต่ปลูกมัน
อืมยังแต่ปลูกมันเนาะ
โดย
ปลูกมันนั้นยังหลายบ่
ยังหลายมันตายหลายเลยปีนี้
มันตายหลายบ่ อืม อือๆๆๆ อา มันมันบวมน้ำบ่หรือจั่งใด
มันตายแดด
ตายแดดเนาะ มันบวมน้ำ <laughs> เอ้ยเอาจั่งใดก็เนาะถ้าว่าบุญมีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เอฟ ซี เพิ่นอยากจะช่วยๆร่วมสมทบเพิ่นสิมาแจ้งเทื่อหนึ่งเด้อ
โดย
อ่าจั่งใดก็สู้ๆคือเก่าแหละน้องเนาะ
โดย
อืมอาการจากเป็นไข้เป็นหยังก็หายขาดแล้วเนาะ
หายแล้ว
เจ็บคงเจ็บคอเนาะ
โดย
เซาแล้วเนาะ
เศร้าแล้ว
อืม เอาจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะมามอบหาเสื้อผ้าส่วนตัวของผมเองนี่แหละเนาะแบ่งวิให้น้องเพิ่นใส่เนาะใส่ไปให้ไปสวนเขาว่ากันไปเสื้อแขนยาวเนาะแล้วก็ทางน้องเพิ่นก็มีข่าวดีเนาะก็ว่าได้ที่ทางลุงจันทร์เพิ่นจะมีอ่าเผื่อสมทบเนาะสร้างเรือนครัวให้กับน้องสอนเพิ่นเนาะจังไดก็รอลุ้นรอชมติดตามกันนำกันว่าน้องเพิ่นสิได้การช่วยเหลือส่ำใดเนาะสิแล้วบ่หรือว่าจังใดติดตามชมนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับโอ้เออ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหลายเด้เนาะ
โดย
โทรมากับเพิ่นก็ลงเจ้าฮู้เรื่องอยู่บ่เจ้าลงเล่าฮู้เรื่องอยู่บ่
รู้แต่ผมสิตอบลาวจักสิเว้าแนวใด
ผมตอบลาวไม่ได้
โดย
อ๋อค่อยๆค่อยๆฝึกไปเด้อ
โดย
เออเอาซะเนาะติดตามกันพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณขอบใจเด้อเนาะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจกับน้องสอนเพื่อนเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนติดตามชมกันคลิปต่อไปคลิปนี้สบายดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายด
สีวัสดี
<laughs> น้องสอน